พลังของความสร้างสรรค์ สร้างอัตลักษณ์ที่แตกต่าง ตกผลึกร้อยรัด หลอมรวม จนเกิดเป็นพลังของศิลปะวัฒนธรรม สู่ความงดงามร่วมสมัย มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมคิด สร้างสรรค์ชีวิตอย่างมีศิลปะ สุขทุกวันกับการใช้ชีวิต โดย ภาณุรัชต์ บุญส่ง ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ไทยศึกษา คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในรายการ Power of Art ทุกวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงของรายการ Power of Art ครับ รายการที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะที่อยู่แวดล้อมชีวิตของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติ สำหรับรายการ Power of Art ครับ เราผลิตรายการโดยคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรี และเช่นเคยครับ พบกับผมครับต้นเอนภานุรัตน์บุญส่ง และวันนี้นะครับอาจารย์หนุ่มหล่อที่นั่งอยู่ข้างผมนะครับ ขอต้อนรับนะครับท่านอาจารย์รัฐเขตช่วยสมบูรณ์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีคีตศิลป์สากลนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีสากล หรือดนตรีแจ๊สเพื่อการผ่อนคลาย สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ในระหว่างการที่เราพูดคุยขออนุญาตเรียกอาจารย์เขตนะครับเพื่อที่ได้เป็นกันเองในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ ได้ครับ ได้เลยครับ
พูดถึงดนตรีสากลครับอาจารย์แน่นอนว่าเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมของกลุ่มคนในปัจจุบันนะมากมาย
ครับ
ทีนี้มันก็จะมีดนตรีในการเรียกแต่ละประเภทต่างกันออกไป
อา ครับผม
วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องของดนตรีแจ๊สซึ่งมันก็มีประเภทอื่นๆอีกใช่ไหมครับอันนี้ให้อาจารย์เขตได้อธิบายถึงข้อมูลตรงนี้นิดนึงครับ
อา ใช่ครับใช่ ก็ถ้า ถ้าแบบสั้น ๆ และเร็ว ๆ และง่าย ๆ นะครับ คือจริง ๆ แล้วดนตรีแจ๊สเนี่ยมันเป็นดนตรีที่เกิดมาจากคนผิวดำนะครับที่ที่เขา
ครับผม
เขา <tsk> ใช้คำว่าเก็บกดแล้วกันนะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนผิวดำเขามักจะเป็นทาส
อ่าๆครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นคนที่ชนชั้นแรงงาน เป็นทุกอย่าง แล้วก็เขาอาศัยช่วงที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร นายจ้างของเขาเนี่ย หรือว่าคนที่เป็นคนดูแลเขาเนี่ยที่
ครับผม
ที่เขาต้องแบบทำงานให้เนี่ย
ครับ
ออกไปปาร์ตีข้างนอกหรืออะไรเงี้ย
อ่า
ออกไปแบบงานสังคม งานอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนผิวดำที่จะเป็นพวกคนสวน คนเก็บขยะ หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะมารวมกันเล่นดนตรี
ครับผม ครับ
นั่นแหละครับ แล้วก็มันก็จะเป็นเกิน การเล่นแบบว่า โดยที่ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ไม่ได้มีแบบแผน ไม่ได้มีแบบอะไร แล้วก็เขาก็เล่น เล่นกันออกมา แล้วก็กลายเป็นเพลงเต้นรำเนี่ยครับ
ครับผม
ถ้าเอาง่าย ๆ
ความเข้าใจสั้นๆคือแบบนี้เลย
สั้นๆสั้น ๆเลยครับมันคือ มัน มันออกมาจากข้าง ข้างในตัวเขาด้วยความที่เขา
อื
เขาเหนื่อยจาก
ม
จากการทำงานอะครับ
ครับผม
เพราะคนสมัยก่อนแบบพอ พอเป็น เป็นทาสเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ มันค่อนข้างที่จะหนักมากครับไม่ว่าจะเป็นโหทำงานมันนะ
ครับผม ครับผม
ทำงานหนักอะครับใช่ครับ
ครับ ตามที่อาจารย์เขตพูดมานะครับ ตรงนี้เราอาจจะหมายถึงได้ไหมว่า
ครับ
เพลงหรือดนตรีในลักษณะของดนตรีแจ๊สเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกหรือความเป็นโซลใน
ถูกต้องครับจริงๆแล้วจริงๆแล้วแทบจะผมให้สักเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นตรงนี้แล้วกันครับอีกห้าเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเป็นเรื่องของความความเคยชินความแบบความแบบเขาเอาเขาเอาถังน้ำอะที่ที่เขาซักซักผ้าเขาเอามาตีเป็นเสียงกลองอะไรเงี้ยให้มันให้เกิดการให้จังหวะแล้วบ้านคนรวยสมัยก่อนอ่ะเขาก็จะมีเปียโนใช่ไหมครับ
ในในตัวเองออกมา อืม ครับผม ครับ อา ครับผม
ก็เขาก็ไปแจมเล่นกันอะไรเงี้ยมันมันเกิดมาจากข้างข้างในมากกว่าครับใช่โดยที่มันแบบแผนมันไม่ไม่มีไม่ไม่มีครับตอนนั้นมันไม่มีแบบแผนขนาดเนี้ย
อืม ครับผม ครับ คือ คือ คือเริ่มจากการที่อย่างที่อาจารย์เขตบอกมันเกิดจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนาะที่เขาอยากจะปลดปล่อยอะไรของเขาออกมา
ใช่ครับ ผมว่าเป็นเป็นเป็นพวก slave ซะส่วนใหญ่ครับใช่ทั้งหมด
อ๋อ ครับ
ในในฝั่งตะวันตกตรงตอนนั้นนะครับ
ครับผมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้พอเราเข้าใจถึงที่มาของของดนตรีแจ๊สแล้วนะครับ
ครับ
วิธีการที่เราจะฟังดนตรีแจ๊สสำหรับคนที่เริ่มอะสมมติมีคนตัวนี้มีคนฟังแล้วรู้สึกสนใจ
อ่าครับผม
การเริ่มต้นที่จะฟังดนตรีแจ๊สอาจารย์เขตมีตรงนี้อยากจะแนะนำยังไงครับ
จริงๆดนตรีแจ๊สเราเราผมมองว่าอย่างนี้ครับมันอยู่กับทุกคนทุกรุ่นทุกเพศทุกวัย
ครับผม
อยู่กับตัวเองมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าอันนี้มันอาจจะไม่ใช่แจ๊สหรือว่าอะไรเงี้ยครับสมมุติว่าเราเอาง่ายๆครับเราไปเราไปกินข้าว
ครับ อือหือ ครับผม
ใน food court แล้วกันอ่ะใน food court ก็ได้ง่ายๆเราก็จะได้ยินเสียงเพลงบรรเลงอะไรบางอย่างที่ที่
อาๆ ครับ คลอคลอกับบรรยากาศ
ใช่ครับใช่หรือว่าเราจะไปซื้อกาแฟในอ่าอเมซอนหรือว่าจะ
ในร้านคาเฟทั่วไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ เราก็เราก็จะได้ยินเสียงเพลงพวกเนี้ยอยู่กับเราอยู่เสมออยู่แล้วครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปเรียกมันว่าเป็นแจ๊สหรือเป็นอะไรแต่จริงๆเพลงพวกเนี้ยมันคือเพลงเพลงแจ๊สหมดครับซึ่งจริงๆแล้วอะในในเพลงแจ๊สมันถูกแบ่งได้หลาย
อืม ครับผม อ๋อ
category มากๆครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตั้งแต่สวิงหรือว่าจะเป็นบอสโนวาหรือจะเป็นเอ่ออวกาศ
ครับผม ครับผม
contemporary มันมันมีครบทุกทุกแบบอะครับแต่ว่าไอ้เพลงที่มันเปิดอยู่ตามแม้กระทั่งในห้องน้ำเองก็ตามอะห้องน้ำตามห้างเงี้ยเราก็จะได้ยินเสียงเสียงดนตรีบรรเลงก็นั่นนั่นก็เพลงแจ๊สนั่นแหละครับ
ครับผม ครับ อื
ใช่ครับ
ม
ปัญหาก็คือว่าคนอาจจะไม่รู้ว่าอ๋ออันเนี้ยมันคือมัน
คือแจ๊ส
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
แล้วแต่ก็คือเพลงเพลงอย่างที่อาจารย์เขตยกตัวอย่างที่เราได้ยินคลอบรรยากาศเคล้าไปในตามที่ต่างๆ
อ่า
อันนั้นแหละเขาเรียกดนตรีแจ๊ส
ใช่ครับเป็นมันอยู่ในหมวดของแต่ว่าจริงๆมันก็มันหลายที่เขาก็เปิดไม่เหมือนกันครับแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วอะ
ใช่ไหมครับ ครับผม
เขาจะเปิดเป็นพวก smooth jazz กับ bossa nova มากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อื มครับ ทีนี้พอเราพูดถึงตรงนี้ครับอาจารย์เขตพอจะมีทริคหรือหรืออะไรไหมครับ ที่เราจะจำแนกได้ว่าอ๋อนี่แหละ เพลงนี้แหละมันอยู่ในตระกูลของพวกเพลงแจ๊สอันนี้มันน่าจะเป็นแบบพังก์เป็นโซลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเคครับ โอเค โอเคครับอย่างเพลงแจ๊สเนี่ยผมผมผมพูดให้มันติดตลกหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันจะได้เข้าใจง่ายๆมากๆ
ฮะ ครับผม
เอ่ อแจ๊สมันจะมีจังหวะประเภทหนึ่งที่เรียกว่าสวิงครับ
อ่า
อ่าจังหวะประเภทหนึ่งที่เรียกว่าสวิงที่ที่เวลาเวลาทุกสมมุติว่าทุกคนผมว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมดตรงที่ว่าเวลาเวลานับจังหวะกันหรืออะไรเงี้ยไม่ว่าคนที่จะไม่ไม่เป็นดนตรีเองก็ตามหรืออะไรเงี้ยอยู่ดีๆทุกคนจะมีการ
ครับ ครับ ครับ
tap tap จังหวะขึ้นมาได้ด้วยตัวของตัวเองในจังหวะที่สองกับสี่
คือพอเราเหมือนเราได้ยิน
ผม ใช่ครับ
เราจะเริ่มจับมันได้ละ
ผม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 คิดว่าผมผมมั่นใจไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยก็ผมว่าทำได้แน่นอนก็คือว่าอยู่ดีก็จะเป็นอย่างเงี้ยแบบเนี่ย
ครับผม ครับ
อย่างเงี้ย
อ่า
อ่าเงี้ยมันจะมันจะมี feel อะไรของมันขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็แต่ว่าที่ถ้ามันจะให้มันจับได้จริงๆอะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า swing feel ใช่ไหมครับ
ครับ
swing feel เนี่ยเวลามันจะอยู่บนเวลามันจะชัดเจนมากๆตอนที่มันอยู่บนบนบนกลองชุด
ครับผม
มันก็จะตีแบบชิงชิงกระดิ่งชิงกระดิ่งชิงกระดิ่งอยู่อย่างเงี้ยคือผมว่าผมว่าทุกคนได้ยินแน่นอนแต่ทุกคนอาจจะไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปสนใจมันว่ามันคืออะไรนั่นแหละครับอันเนี้ยมันจะจับง่ายมากก็แค่เนี้ยก็จะจะเข้าใจว่ามันเป็นแจ๊สละหรือว่า
อ่าครับ ครับ ไม่รู้ ครับผม ครับ อืม ครับผม
หรือจะเป็นเอ่อเป็นบอสบอสโนวาที่ที่มันถ้าเอาให้เห็นภาพง่ายๆก็อาจจะมีศิลปินบ้านเราอย่างเช่นเอ่อพี่ลุลาเลยอะไรเงี้ยครับอย่างนั้นก็ก็ก็กึ่งกึ่งบอสโนวาแล้ว
ลุลาใช่ไหมครับ อ่า
ใช่ครับก็อย่างเงี้ยเข้าใจง่ายครับเข้าใจง่าย
ครับ ครับแต่แต่พอพออาจารย์เขตพูดมาอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็แล้วแต่พอเราจะจับทางได้คือดนตรีแจ๊สค่อนข้างที่จะดูฟังสบาย
จริงๆมันมันไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ๆไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมครับ
มันเพราะว่าอย่างอย่างอย่างที่บอกไปครับว่าจริงๆมันมีหลาย category มากๆ
อ๋อมีแยกย่อย subset ไปอีก
แต่ว่าสิ่งสิ่งที่ที่มันเป็นแกนหลักของมันจริงๆเลยคือแจ๊สมันคือการ improvisation นะครับมันคือการ
อืม
มันคือการด้นสดมันคือการมันมันคือการเตรียมตัวมาเพื่อที่จะด้นสดนะครับเข้าใจความหมายไหมครับว่า
ครับผม ครับ ครับ
คือคนอาจจะคิดว่า improvisation มันคือการแบบเออเราเล่นอะไรก็ได้หรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วว่ามันคือการที่เตรียมตัวมาเพื่อที่จะพิจารณาในสถานการณ์ตรงนั้นและเล่นมันออกมาใช่ครับแต่ว่าในกรณีของการบันทึกเสียงหรือว่าอะไรเงี้ยก็ก็ต้องก็ไม่หรือเราเรานั่งกันอย่างเงี้ยเรายังมีการเตรียมตัวถูกไหมครับแล้วมันจะมันจะไปเป็นมันจะไม่เตรียมตัวได้ยังไงถูกไหมครับก็ซึ่งซึ่งการ
ครับ อื ม ครับ ใช่ครับ ครับผม
improvisation ก็ประมาณนี้ครับหมายถึงว่าเป็นการด้นสดในสถานการณ์นั้นๆครับ
ครับผม มาถึงตรงนี้ครับ อยากให้อาจารย์เขตลองยกตัวอย่าง
ครับ
เพลงแจ๊สสักสองสามเพลงก็ได้ เพื่อให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ได้ได้ไปฟังหลังจากที่ที่เรานั่งคุยกันแล้วว่าแจ๊สเป็นแบบนี้นะ
อ่า
ลักษณะเป็นแบบนี้ลองยกตัวอย่างนิดนึงครับ
โอเคครับโอเค เอ่อจริงๆแล้วผมเอาที่ที่ ที่พูดไปแล้วคนน่าจะอ๋อเลยก็น่าจะเป็นพวกเพลงอ่าเอ่อเพลง Fly Me to the Moon นะครับ
ครับผม
ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะเป็นเพลงที่ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันใช่ Fly Me to the Moon นะครับส่วนอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า
ครับผม
The Girl from Ipanema นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็น Bossa Nova ซึ่ง
ครับ
ผมว่าทุกคนเคยฟังมันอยู่แล้วครับ
ได้ต้องได้ยินแน่ๆละใช่ไหมครับ
ต้องได้ยินแน่ๆครับ แต่ว่าทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า อ๋อ เนี่ยมันคืออันนี้นะอะไรเงี้ยใช่ครับ
ครับอืม
อันนี้ก็เป็น สอง เพลงที่แนะนำให้ไปลองฟังนะครับ
ครับผม
ใช่ หรือว่าจะง่ายกว่านี้ครับ ผมว่ามันจะต้องมีบุคคลบางประเภท ผมว่าผม ผมเคยเป็นบุคคลคนนั้น
ครับผม
ก็คือว่าสมมุติเราไป ไปร้านกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้ว หรือว่าห้างหรืออะไรเงี้ย คือเดี๋ยวเนี้ยโทรศัพท์เนี่ยมันจะมี มันจะมีแอปในการที่จะแบบว่า search ฟังเพลงอะครับ
อ่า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 ครับผม
เรากดอ่าอย่างเช่น เอ่อ Sound SoundHound หรือว่า Shazam หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือถ้าเราได้ยินแล้วมันเข้าเส้นเราเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมัน มันทำไมมันถึงเพราะจัง เรากดเลยครับ เรากดให้มันฟังเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวมันจะบอกเรามาว่าเพลงนี้มันคือเพลงอะไร
ครับผม
แล้วทีเนี้ยเราก็จะไปตามต่อได้แล้วว่า
ครับ
ว่าดนตรีที่เราชอบอะ มันคือมันคือแบบนี้
ครับผม ครับ
นั่นแหละครับ อันเนี้ย อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วว่าถ้าในปีสองพันยี่สิบสี่
อื ม
นี้นะครับ ถ้าคนไม่รู้ว่าอยากจะฟังแจ๊สได้ยังไง ผมว่าลองไปเดินตามที่ต่างๆอะครับ แล้วผมว่ามันอยู่กับตัวเราตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
ก็ลองลองลองใช้ไอ้
ครับผม
ไอ้ ไอ้แอปพวกเนี้ย
ตัวเนี้ยลองหาดูนะครับ
ใช่ครับลองแล้วมันจะได้ไปตามต่อว่า อ๋อ เนี่ยมันเป็นเพลงในสไตล์แบบที่เราชอบนะอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งพออาจารย์เขตพูดอย่างนี้นะครับตัวผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ที่ชอบฟังฟังเพลงเป็นคนชอบฟังเพลงแหละ
ครับ ครับ
แล้วก็หลายครั้งที่พยายามลอง search เป็นแบบ jazz music ใน YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพบว่ามันก็จะมีเพลงต่างๆนานาที่ที่เราเคยฟังในเวอร์ชันที่เป็น
ครับ อาๆ ครับ
original
ครับ
แล้วก็ถูกเอามาทำใหม่ที่เป็นแบบดนตรีแจ๊สซึ่งเราบางทีเราจะเปิดแบบก่อนนอนเปิดทำงานเปิดอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกแบบสบาย
อา อา ครับ
หรือผ่อนคลายไปกับมันตรงนั้นได้ก็ก็อย่างที่อาจารย์เขตบอกก็ลองลองหาเพลงต่างๆเหล่านี้ฟังดู
ครับ ใช่ครับใช่ ผมว่า ผมว่ามัน มัน คือดนตรีถ้ามัน มันอยู่ไม่ว่าจะแนวไหนก็ตามครับอยู่คู่กับบรรยา
ครับผม
มันมักจะอยู่คู่กับบรรยากาศและ เอ่อ ความคิด อะไรอย่างเงี้ย เสมออยู่แล้วว่า ถ้าเราเจอแนวดนตรีที่เราไม่ต้องเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นแจ๊สก็ได้หรืออะไรเงี้ย
ครับผม
มัน ผมว่ามัน มันจะ มันจะทำให้ fulfill
ครับผม
กับเรามากขึ้นครับ
ครับถ้าถ้าถามในปัจจุบันนี้ครับอาจารย์เขตครับว่าดนตรีแจ๊สในยุคปัจจุบันเนี้ยถือว่าได้รับความนิยมหรือเป็นที่นิยมไหมครับ
จริง ๆ ก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะมากครับ
อื
เพราะว่า
ม
เด็ก ๆ สมัยนี้เก่งกันมาก ๆเลยนะครับ
ครับผม
ใน ในรุ่นที่ผมหัดกับ กับรุ่นสมัยนี้ที่เด็กหัด อะไรเงี้ย มัน มันเปลี่ยนไปมาก ๆ แล้วเราก็มีงานเทศกาลดนตรีแจ๊สแบบ
ครับ
เยอะมากเลย แบบทั้ง ทั้งเป็นงานที่เป็น commercial เอง แล้ว หรือว่าเป็นงานแบบ conference เพื่อการศึกษาเองก็ ก็มีมากมากมายครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นอะไรที่ดีมาก ๆ แล้วเด็กทุกคนเก่ง ผม ผมรู้สึก happy มากที่ ที่เห็นเด็กสมัยนี้แบบ
ครับ
โอ้โฮ แบบเก่งมาก ๆอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งก็ ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ที่เปิดประสบการณ์ใช้ได้ครับเพราะว่า
ครับผม
มันเริ่มมันเริ่มมันเริ่ม mass แล้วครับ ตอนนี้มันเริ่ม mass แล้วซึ่งซึ่งก็ดี
อืม ครับ ครับ และสมมุติตอนนี้หากมีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกเกิด
ครับ
เกิดแรงบันดาลใจ เกิดความสนใจ
อา
เอาล่ะว่า <tsk> อยากจะเรียนรู้
อา
อยากจะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับร้อง หรือเรื่องของนักดนตรีนะครับ
ครับ
ในเรื่องของดนตรีแจ๊ส
ครับ
เราควรเริ่มจากการปลูกฝังหรือเริ่มต้นอย่างไรที่ ที่จะไปเรียนรู้ สมมติคนที่สนใจอยากจะเรียน อยากจะมีความสามารถทางด้านนี้ครับอาจารย์เขตครับ
ครับ การปลูกฝังหรือการเรียนรู้เป็นเรื่องของของในเรื่องของ Input และ Personal ของบุคคล
ครับผม
ซึ่งมันต้องดูว่า Environment รอบข้างของบุคคลท่านนั้นเป็นแบบไหน
ครับผม
นะครับ แล้วแต่ว่าถ้าถามว่าจะจะฟังมันจะต้องเริ่มจากการชอบก่อนครับ
อืม
มันต้องเริ่มจากการชอบ ผมไม่สามารถไปตอบได้ว่าว่าเฮ้ยชอบดิชอบดิ
ครับ
ชอบชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย บางทีสิ่งสิ่งเขาพอถ้าสมมุติว่าคุณชอบแล้วครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นบริบทไหนก็ตามคุณจะตามหามันต่อไปอย่างแน่นอน ซึ่งซึ่งอาจจะต้องกลับไปเรื่องเดิมๆครับ
ครับผม
เราถ้าเราเจออะไรที่มันฟังแล้วมันเข้าเส้นอย่างอย่างเพลงแจ๊สเราเราหาเลยครับ
อาครับ
แล้วเดี๋ยวมันจะตามต่อแน่นอน
ครับผม อืม
ใช่ครับ แล้วก็ท่านถ้าแนะนำง่ายๆก็จริงๆแอปแอปการสตรีมมิ่งฟังเพลงทั่วไปไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Spotify Apple Music Tidal หรือแม้กระทั่ง YouTube เองก็ตามเนี่ย พิมพ์คำว่าแจ๊สไปเนี่ยมันก็มันก็มี
ครับ
category ให้เลือกเยอะมากๆแล้วครับ เพราะว่า
ครับ
ในแจ๊สมันแบ่งได้อีกเป็นแบบเป็น
เยอะเลย
เป็นสิบ category เลยครับ
ครับผม
ซึ่งลองลองเลือกดูก็ได้ ลองเลือกดูแล้วก็หาอะไรที่ง่ายๆ ฟังสบายๆก่อนครับเพราะว่าก่อนที่มันจะไปหนักกว่านั้นอ่ะมันมันมีอีกเยอะมากครับ
ครับผม ครับผม แล้วก็มาถึงคำถามนี้นะครับ
ใช่ครับ
เนื่องจากว่าอาจารย์เขตเองก็เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ใน อ่า ด้านของดนตรีคีตศิลป์สากลศึกษาที่ทางคณะศิลปกรรมศาสตร์
ใช่ครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ
ครับ
อาจารย์เขตมี มีมุมมองว่าในแวดวงสถาบันการศึกษาเนี่ย
ครับ
จะสามารถส่งเสริมหรือ หรือมีแนวทางอย่างไรในการที่จะแบบทำให้คนเกิดความสนใจหรือเข้ามาศึกษาต่อทางด้านดนตรีสากลนะครับ
จริงๆแล้วดนตรีสากลเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ผมก็จะกลับไปเรื่องเดิมอยู่ดีว่ามันอยู่คู่กับทุกคนตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ว่าจะไม่ว่าเราจะเดินออกไปไหนเราฟังเพลงหรืออะไรเงี้ยซึ่งซึ่งแม้กระทั่งพวกหมอลำเองก็ตามที่เป็นพื้นบ้านหรือเงี้ยครับเขาก็ต้องใช้เครื่องดนตรีสากลครับปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็ใช้กลองชุดในการที่จะตี
ครับผม ครับ ครับ อา ครับ
ถูกไหมครับปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาต้องใช้กีตาร์เบสในการที่จะดีด
ครับผม
หรือบางบางที่อาจจะมีคนเป่าแคนได้น้อยแล้วเขาต้องใช้แซกโซโฟนแทนเสียงแคนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ต้องใช้แซกโซโฟนอีกอยู่ดี
อืม ครับผม
อย่างเงี้ยครับซึ่งในในในสาขาดนตรีคีตศิลป์สากลของเราเนี่ยมันเราเราเรามีเรามีองค์ความรู้ทางด้านนี้เพียบพร้อมพอที่ที่จะที่จะ
ครับผม
เรียนเชิญนะครับสำหรับนักศึกษาหรือว่าหรือบุคคลที่ศึกษาอยากอยากจะศึกษาอะไรเงี้ยถ้าอยากเรียนอย่างเงี้ยก็ลองมาเจอเผื่อจะได้เจอกันครับซึ่งและหรือว่าเราจะกลับไปที่เรื่องแจ๊สเองก็ตามเนี่ยซึ่งเราเราเพิ่งทำ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
RMUTT Jazz Beat ไป สองพันยี่สิบ
อ๋อที่ ที่ทางคณะใช่ไหมครับ?
ที่ใช่ครับที่ที่ผ่านมาเราสาขาเราเราจัดการงานแจ๊สชิ้นนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ได้ศิลปินที่ที่ที่เราไม่ได้หาตัวกันง่ายๆ
อืม ครับผม
นะครับแม้กระทั่งคนที่อยู่ในในตัวตัวเมืองหรือในในสถานแบบเองก็ไม่ได้จะจับต้องกับเขาได้ง่ายๆครับอย่าง
ครับผม
อย่างคุณเมย์พัชรพงษ์ and friend ของเขาที่เขามาเล่นให้เราอะไรเงี้ยซึ่งงานก็ค่อนข้างที่จะ
ครับ
success มากก็ยังไงก็เรียนเชิญคุณผู้ฟังล่วงหน้าครับถ้าสมมุติว่ามีโอกาสยังไงปีหน้า
ครับผม
มามาได้มาครับเพราะว่าด้วยด้วยที่ที่ที่สาขาเราเนี่ยเราเราจัดกันมันเป็นงานกึ่งแบบความอบอุ่นด้วยแล้วเป็นดนตรีแจ๊สที่มันมันมันเป็นแบบ
อืม ครับผม
education ด้วยครับ
ครับผม
เราเราเราทำเราทำเป็น conference เลยครับอย่างตอนบ่ายเราเราจัดจัด
อืม
master class workshop เราก็เอาคนที่ต้องเล่นคืนนั้นนั่นแหละมา
ครับ
master class workshop แล้วผลตอบรับก็ดีมากทั้งทั้งคนในและคนนอกเพราะว่าเด็กๆก็ลงทะเบียนกันเข้ามาแบบ
ครับผม
สนใจกันเลยครับก็ยังไงถ้าปีหน้าก็เรียนเชิญครับเรียนเชิญถ้าเกิดท่านใดสนใจเราเราจัดเต็มให้แน่นอนครับผม
ครับผม ซึ่ง ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ ก็คือจะมีจัดขึ้นเรื่อย
ครับ
ๆ ในทุก ๆ ปีใช่ไหมครับ?
ใช่ครับด้วยด้วยความที่ด้วยความที่สาขาของเรามันมันมีความ multi-function พอสมควรเด็กนักศึกษาเขาค่อนข้างที่จะเราเราให้ input ของให้ให้เขาทำได้แทบจะทุกประเภทเลยครับไม่ว่าจะเป็นการจัดคอนเสิร์ตหรือว่าทำแสงสีเสียงหรือว่าจะเป็นการทั้งกระทั่งดูแลศิลปินเองก็ตาม
ครับผม ครับ
เป็นเป็นเป็นได้ทั้ง เอ อาร์ ก็ตาม เอ อาร์ คือ Artist Relation นะครับอย่างเงี้ยก็ก็คือดูแลดูแลหมดแล้วก็ดูแลทีมกันเองด้วยสมมุติเด็กเราอย่างอย่างปีที่ผ่านมาเราให้เด็กปีสองทั้งรุ่นเป็นคนจัด
ครับผม ครับผม
เราก็โดยมันมันเป็นรายวิชาของผมเองด้วยครับผมก็
อืม
input เข้าไปว่าว่าอ่ะเราต้องแบ่ง step แบบนี้นะเราเราเราเริ่มจากการสอนก่อนว่ามันมันในในคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งอ่ะด้วยความที่ผมยังเป็นนักดนตรีอาชีพอยู่ปัจจุบันอย่างเงี้ยครับในคอนเสิร์ตหนึ่งเนี่ยมันมันมีฝ่ายอะไรบ้างเราก็พยายามจะ
ครับผม ครับ
manage ให้นักศึกษาเขาได้ทำตามแบบที่งานที่มันเป็น professional เขาทำกัน
ครับผม
ก็ก็ก็ออกมาดีครับ
ครับ
ลองลองไปติดตามเพจได้
ได้ บอก บอกชื่อเพจนิดหนึ่งครับอาจารย์เขต
ดนตรีคีตศิลป์สากลนะครับจะไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับจะมีวิดีโอสวยๆรูปสวยๆอยู่ในนั้นเพียบเลยครับผมโดยเด็กๆเป็นคนทำเอง
ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับ เอาละครับ ในท้ายนี้นะครับ อยากให้อาจารย์เขตได้พูดกับน้องๆนะครับหรือว่าคนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับไม่ว่าจะรับฟังผ่านทาง
ครับ ครับ ครับ
อ่า เรดิโอ หรือว่าจะรับชมผ่านทางช่อง YouTube นะครับ
ครับ
ในประเด็นตรงนี้ก็คือว่าตอนนี้อาจารย์เขตเองก็เป็นทั้ง สวมบทบาทเป็นทั้งศิลปินที่เป็นนักดนตรี
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอันนึงสวมบทบาทในฐานะของผู้ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ต่างๆไปสู่นักศึกษาคือการเป็นอาจารย์
ครับ ครับผม
อาจารย์เขตมีอะไรอยากฝากถึงน้องๆหรือคนที่มีใจรักด้านดนตรีสากล อยากจะเป็นศิลปินก็ดีอยากจะเรียนหรืออยากจะเป็นอาจารย์เปิดโรงเรียนสอนเนี่ย
อา ครับ
อาจารย์เขตมีอะไรอยากฝากถึงพวกเขาเหล่านั้นครับ
ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเวลาเราเราเอาตัวมาอยู่ในใน industrial นี้แล้วแล้วมันคงคงมันต้องเริ่มจากความชอบก่อนถูกไหมครับแต่แต่ว่าสิ่งที่ชอบแล้วทำมันลงไปแล้วเนี่ยต้องไม่หยุดครับคือถ้าหยุดปุ๊บอะทุกอย่างมันจะมันด้วยด้วยดนตรีอะมันไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตามโดยเฉพาะแจ๊สเนี่ยมันต้องใช้มันต้องใช้ทั้งทั้งหลักกฎเกณฑ์สมองความคิดทุกอย่างแล้วยังไม่พอเราต้องใช้ให้มันเป็นศิลปะได้ด้วยเนี่ยชื่อก็แบบบอกไปแล้วว่า Power of Art นะครับเราควรจะเราควรจะเอาเราควรจะเอาพลังของของ
ครับผม
art มาให้มันได้มากกว่า logic นะครับซึ่งโดยที่เราก็ต้องมี logic ด้วยก่อนที่เราจะสร้าง art อะไรเงี้ย
ครับผม
ซึ่งชอบแล้วอะครับทำต่อไปทำให้ให้ได้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆคนที่คนที่จะบอกเราได้ว่ามันดีหรือไม่ดีมันคือตัวเราเองครับ
ครับผม
ใช่แต่ว่าระหว่างทางเรามีคนสามารถที่จะคอมเมนต์อะไรได้เยอะแยะนะครับทำต่อไปเรื่อยๆครับไม่ต้องหยุดครับไม่ต้องหยุดครับผม
ครับ นะครับสำหรับเรื่องราววันนี้นะครับที่ทางรายการของเราได้มานำเสนอก็ถือว่าได้เห็นมุมมองนะครับแล้วก็รับฟังเรื่องราวจากอาจารย์รัฐเขตช่วยสมบูรณ์นะครับที่มาพูดคุยเรื่องราวกับวันนี้เป็นในหมวดของดนตรีแจ๊สแล้วก็อาจจะมีทิ้งท้ายในเรื่องของคนที่สนใจอยากจะเรียนหรือใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักดนตรีในอนาคตแน่นอนว่าถ้าเมื่อสักครู่นี้ฟังแนวทางแนวคิดของอาจารย์เขตก็จะสามารถทำให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับสามารถที่จะเดินก้าวต่อไปได้อย่างที่อาจารย์เขตบอกเลยว่าถ้าตั้งใจแล้วก็จงก้าวต่อไป
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่แน่นอนว่าความสำเร็จก็ต้องอยู่ในปลายทางของคุณแน่นอนนะครับครับสำหรับวันนี้ครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าทาง
แน่นอนครับแน่นอน
เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตและท่านใดครับที่อยากจะติดตามรับชมรายการย้อนหลังนะครับเรามีด้วยกันสามช่องทางด้วยกันครับช่องทางที่หนึ่งครับทางแฟนเพจ Facebook นะครับ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีครับและ YouTube Channel ครับ RMUTTRadio นะครับนอกเหนือจากนี้ครับเรายังมี TikTok นะครับเป็นสปอตรายการต่างๆนะครับที่ให้ทุกท่านได้ไปรับชมนะครับทาง RMUTTRadio สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังครับผมต้นเอ็นพานุรัตน์บุญส่งและอาจารย์รัฐเขตช่วยสมบูรณ์พร้อมด้วยทีมงานทุกๆท่านต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับฝากติดตามรายการ Power of Art นะครับรายการที่จะนำพาให้คุณทุกคนได้มารู้จักเกี่ยวกับศิลปะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณทุกคนครับฝากติดตามรายการ Power of Art ได้ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตและช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ
วิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สนับสนุนพลังสร้างสรรค์สู่ศิลปะกับการใช้ชีวิตอย่างมีอัตลักษณ์ที่ยั่งยืน